ใครเคยบอกไว้ ว่าจันทร์จะสวยงามเมื่อเต็มดวง
ตัดหญ้าเพิ่งเสร็จค่ะ
และคนมันเฝ้ารอเพียงแค่ชั่ว เวลานั้น แล้วละเลยมันเกิน
นางต้องย้ายรถบ้านออกก่อน ข้างล่างยังไม่ได้ตัดเลย
อย่างเช่นคืนนี้
ให้นางย้ายออกก่อน
ที่มีเพียงเสี้ยวจันทร์บนฟ้า
นี่เอาไฟมาชาร์จ แดดค่ะ
และแสงมันไม่น้อย
เสียงนางตัดต้นไม้เล็กๆอ่ะ นี่ค่ะ คืนนี้ดูคงจะแสงไฟคงจะ นี่ค่ะ นี่ทั้งหมดยี่สิบสี่ รอให้มันมืดแล้วถ่ายอีกทีหนึ่ง หญ้าไม่ค่อยยาวค่ะตอนนี้ เพราะมันจะเริ่มหนาวแล้ว ตัดยังไม่เสร็จหรอกค่ะ พักผ่อน ฝั่งโน้นเขาก็ตัด ลมมันแรงค่ะ มันก็เลยพัดใบไม้ลงหมด ปกติแล้วมันจะสวยมากใบไม้อะ พอลมมันแรงมันก็จะร่วงหมด น้ำเริ่มลดแล้วนะคะ ดูนางตัด นางอยากเปิดให้มันแบบ เหมือนฝั่งโน้นค่ะ ฝั่งโน้นเขาตัดแบบ ถึงริมน้ำเลย พอตัดแล้วมันก็สวยนะคะ รอนางเลื่อนรถบ้าน เมื่อคืนนี่ลุ้นให้มันมีแสงเหนือ <laughs> มันจะไม่มีมันจะเป็น สีคราม สวยมากเมื่อคืนเนี้ย ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วนะคะ เนี่ย รอว่าคืนนี้จะสวยไหม เลื่อนรถบ้านออกมาค่ะ ตัดหญ้า เปลี่ยน ไว้ตรงนี้ค่ะ บอกแกว่าต้องใส่เบรกมือด้วยนะ เดี๋ยวมันไหลลงน้ำ <laughs> ตัวนี้คือเบรกมือค่ะ ตัวนี้คือเบรกมือ
Så.
ใส่กัน น้ำกันฝนไว้ ครั้งแรกค่ะ ที่เอาปลาแซลมอนมาทำเป็น แฮมเบอร์เกอร์ สูตรของไทยนะคะ ทำสูตรของไทยเรา ครั้งแรก ครั้งแรก เดี๋ยวเอาเข้าช่องฟรีซค่ะ ไม่มีพิมพ์ก็เลยตัดอะไร ตัดแก้ว กระดาษ เอามาทำเป็นพิมพ์ค่ะ ถือว่าใช้ได้อยู่นะคะ แต่ยังไม่รู้ว่ามันจะอร่อยไหม ดูสูตรเขาจาก YouTube นะคะ แต่เป็นปลาแซลมอนนะคะ ไม่ได้ผสมมาแป้งเลย ได้กี่อันยังไม่รู้เลย เดี๋ยวเอาเข้าช่องฟรีซพรุ่งนี้จะเอาออกมาลองทานดู ถ้าอร่อยก็จะเอาออกมาทานทำหมดค่ะ ปลามีเยอะ ครั้งแรกค่ะ ครั้งแรก ดูค่ะ ดูไฟนะคะ ติดทุกดวงเลยค่ะ เพื่อนบ้านเขาก็ติดด้วย มันจะมืดนะคะ แต่มันก็ไม่ได้มืดเหมือนบ้านเรา บ้านเรามันมืดสนิท ดูค่ะท้องฟ้าสีครามอีกแล้ว อันนี้ภาพจริงเลยนะคะ ภาพจริงเลย ถ่ายออกมามันสวยอะ อยู่ข้างในร้อนก็เลยออกมา อากาศเย็นสบายสบาย ท้องฟ้าแบบสีครามเลยนะคะ ติดทุกดวงเลยค่ะ เห็นแล้วชื่นใจติดทุกดวง เราถอยรถบ้านมาใกล้ๆตรงเนี้ย พรุ่งนี้เรากลับกลับเข้าเมืองเราก็ถอดออกนะคะพวกเนี้ย เราไม่ได้เอาไว้เดี๋ยวคนขโมย สวยจริงๆ เสียงนกนะคะในน้ำนน เสียงนกไล่ตีกันอยู่ในน้ำ